อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NKzamGaming Channel เกมที่ใครๆก็ดูได้ทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Ghost of Tsushima ในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นเรื่องราวในตอนพิเศษนะครับ ตำนานเรื่องเล่าปรัมปรานะ และเรื่องเล่าที่ว่า
มันเกี่ยวกับธนูต้องคำสาป ถ้าพร้อมแล้ว มารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
お目にかかれるなんて。
さあこちらへ。氏常公の伝承でございます。古のこと、翼持てる悪きありて災いをなす。代理氏常公を召されり。氏常神の籠せし弓を持つ東大一の弓取りなり。再び悪きこしたれば、弓をひっつかみ射落とさんとて立ちにけり。狙い誤たず矢ははるか雲をつかんと飛ぶ行きて、氏常放つただ一矢、真の像を抜きたり。悪き地に落ち、末後の息を氏常公に吐きかける。ほどなく氏常随所に悪きの姿見えれば、冥加の弓で余さず入れども、人の叫びのみ聞こゆ、いだるるは皆人なり。氏常公ついに捕らえられ、死刑ならんと覚えども、帝哀れにおぼしめす。氏常対馬へ流されて幾とせの後、こと切れる。覚える者もわずかなり。悪鬼を打ちしかの弓は対馬の島の者隠し、弓が待つのは名人か、はたまた呪いの生贄か。
และนี่คือเรื่องราวคำสาปของอุจิสึเนะ
呪いはともかく良い弓のようだ。
お気をつけくだされ。かの弓は求める者を闇に誘うと申します。
覚えておこう。だがどこを探せばよいのだ。
心を鎮めるため、氏常公は海辺へ行き、青い紫陽花の中を散歩していたとか。手がかりになりますかな。
เราก็ต้องเดินทางไปยังริมชายฝั่งทะเล เพื่อหาเบาะแสเริ่มต้นจากดอกอาจิไซตามที่นักดนตรีได้กล่าวมานั่นเองนะครับ
いい子だ、影。講師が言っていた青いアジサイ、この近くだ。
พอวิ่งมาได้สักพักเราก็ได้มาถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับ
妙だ、あの岩、隙間が。
ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้ว เราก็มาสำรวจเพื่อหาเบาะแสกันต่อไปนะครับ
青い花に囲まれた小島。弓はここにありそうだ。
ตอนนี้เราก็ได้ภาพที่มีลักษณะเหมือน แผนที่เป็นคำใบ้บอกทางไปยังจุดหมายต่อไปนะ
これが氏常の墓。
พอเรารอดตัวออกมาจากถ้ำก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับตัวจินซาไคนะครับ
これ以上呪いの弓を探すな。死ぬことになる。
ก็เหมือนกับว่ามีคนที่ไม่ต้องการให้เราตามหาธนูของอุจิสึเนะนะครับ
天狗の面をかぶっておった。それにあの戒め、油断はできんな。
หลังจากนั้นเราก็ออกเดินทางกันต่อโดยใช้ภาพวาดเป็นตัวบอกทางนะครับจุดสังเกตง่ายๆก็คือดอกไม้สีม่วงนะครับ
また青い花。
ถ้าเพื่อนๆหลงทางหรือหาทางไปไม่ถูก เอาเป็นว่าเห็นดอกไม้นี้แล้วก็สามารถวิ่งไปตามทางเรื่อยๆก็จะเจอจุดหมายของเราเองนะพอลองสังเกตว่าเกาะข้างหน้าเรา มันเหมือนกับในภาพวาด นั่นก็แปลว่าเกาะแห่งนี้คือจุดหมายของเราต่อไปแน่นอน พอมาถึงจุดนี้แล้วเราต้องว่ายน้ำไปต่อ เพราะม้าไม่สามารถไปต่อได้นะครับพอเราเข้ามาถึงข้างในก็จะเจอกับภาพวาดที่เป็นเบาะแสต่อไปของเรานะครับ
青い花が咲く山か。弓はここに違いない。
深追いをするな。さもなくば対馬が滅ぶ。
何者だ。何を言いたい。
次はないと思え。弓を追うでないぞ。
สถานที่ต่อไปของเราก็จะอยู่ใกล้กับสำนักอิชิกาวะนะครับ หลังจากที่ผมวนเวียนอยู่สักพัก ผมก็เจอจุดหมายสักทีนะครับ
青い花、この方向だ。青い花、この方向だ。
อ้าว แล้วพี่จินแกจะพูดเบิ้ลทำไมวะนั่นน่ะ
弓はあそこだ。
พอเราเดินเข้ามาถึงข้างใน เราก็ได้พบกับธนูของอุจิสึเนะนะครับ
氏常の長弓。
แล้วก็มีบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเรา
ここはどこだ？
その弓を持てば最後まで死に取りつかれることになるぞ。
บทสรุปก็คือต้องต่อสู้อีกตามเคยเช่นเดิมนะครับ
呪いが恐ろしくはないのか。
猛虎を倒すことが先決。呪いは後でだ。
なるほどな。首を洗っておくがいい。
内常の呪いか。
และแล้วก็จบเรื่องราวตำนานคำสาปอุจิสึเนะนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบเรื่องราวตำนานตอนพิเศษของ Ghost of Tsushima นะครับ
และถ้ามีข้อคิดเห็นอย่างไร หรือมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ผมก็ขอฝาก Channel NKzamGaming ไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้า วันนี้สวัสดีครับ